มันได้ซ้ำเก่าคือหมู่บ้านสีซ้ำเก่าบ่แต่ว่าซ้ำเก่า
ถ่ายคลิปไปลงยูทูบ
พูดจะน่ะแม่มึงบอกส่งบ่ถือส่งบ่เป็นโอ้ยไอ้สมุนนี่โอ้ย
พระครูวาปีธรรมโสธ วัดบ้านหนองเหล็กใหญ่
บ่ยั่งดอกอาตมาว่าพระแต่ก่อนเพิ่นด่าก็ยังนั่งก้มหน้าซื่อๆอาตมาจะหัดจำว่าโอ้เราฝึกเฮา
แสดงธรรมในงานอายุวัฒนะพระครูโกศลพุทธิพล วัดบ้านกุงจ้า
ค้อนตะปูอยู่หม่องใดตะปูไว้หม่องใดพยายามมันปั๊บย่ำระวังหอมเอาค้อนตะปูให้แน่เฮาก็ว่ามันอยู่หม่องใดได้คุณค่าจากนั้นซุมื้อนี่โอ้ยามเฮาเป็นเจ้าของเรายามคิดฮอดเราน้ำตาไหลเพราะหยังโอ้เพิ่นฝึกเฮาเพื่ออยากเฮาได้ดีนี่เป็นการบอกแต่ก่อนนี่เครียดให้เราบางเทื่อส่วนก็ไปเก็บมาเก็บของเก็บมาอาตมาว่าเขาบ่รู้ภาษาเก็บนั่นเก็บนี่เคยด่าเราด่าผู้เฒ่าเคยว่าเราเก็บมาซุมื้อได้คุณค่าโอ้เพิ่นสอนเฮาก็ตรงนั้นลูกศิษย์แต่ก่อนจังบ่คือซุมื้อนี่แตกต่างกันซุมื้อแปลว่าเขาบ่ได้ไดเฮ็ดนั่นเก็บพระบวชเราไปซุมื้อลองไปว่าเบิ่งมันบ่
โอ้ย เดี๋ยวก็นั่งล้ำมือกล่องรุดมือปุบ
คนอื่นเขาเคาน์ดาวน์สวด
เตะกับมือหัวดอกว่า
อั่น
มันต่างกับพระแต่ก่อนแต่ก่อนสอนได้นั่งอยู่ดี
ข้ามปีทางพี้ก็เคาน์ดาวน์เล่นผีฟ้าไปเลยเขาจุดพลุตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
ครูบาอาจารย์ทุกคนผ่านการฝึกการหยังมาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮาเทพศิสุรูนั่นเป็นแต่ก่อนกับพระครูนายก็ยังคือกันผ่านการสอนมาขึ้นฮอดเล่าอยู่บ่สบายเพิ่นโทรไปหาอาตมาว่าสิกลับยามใดอาตมาวันที่18โอ้ยท่านเห็นใจผมนะเนาะ
<laughs>
ที่บ่ตายง่ายดอกเบิ่งบ่ตายง่ายดอกเว้าซื่อๆแต่ออยเฮาซื่อๆเนี่ยล่ะเป็นการบ่งบอก
สักคุณ
ยอมโทรไปหาคือสิตายเพิ่นโทรไปหาโอ้ยเมื่อยบ่ยังดอกบ่ยังดอกบัดเฮาไปแล้วลุกขึ้นนั่งเฉยเลยอุ้ยเข้าหาอาตมาบัดนี้อันนี้บอกพื้นเราซื่อๆดอกไปเยี่ยมเราอยู่บ่สำบายนั่นก็ได้จากครูบาอาจารย์คือส่วนที่สำคัญเห็นว่าจังซั่นเฮาเป็นผ้าห่มให้เรามีความสุขให้ได้เราเป็นแบบอย่างเป็นแบบอย่างนี่คือบุคคลที่สว่างมาสว่างกลับเฮาก็คือกันอย่ามืดมามืดกลับมืดมากต้องสว่างกลับมหาพุทธตาเห็นบ่นั่นคือคนที่มืดมาสว่างกลับเราเกิดมายากจนแต่เราคิดว่าโอ้เฮายากจนย้อนอดีตชาติเฮาบ่เคยสร้างบุญเลยเราจะมาสร้างบุญสร้างกุศลหลังจากสร้างบุญแล้วเรากรวดน้ำบ่คือหมู่เฮาเฮาได้กรวดน้ำว่าสาธุเด้อผู้ข้าทำบุญให้ผู้ข้าร่ำให้ผู้ข้ารวยให้ผู้ข้าถึงเลขให้ผู้ข้าได้ขึ้นสวรรค์เด้อว่างลงปองรังแก็บ5
สักคุณนาย สักคุณนาย เขาหา ถ่ายคลิปไว้กันจัก
บาทสิไปสวรรค์ข้ากำไรเกินกว่าตัวอาตมาว่าเงิน5 บาทสิไปสวรรค์บาทอาตมาเห็นไปยังมันหน้าสัมภาษณ์เพิ่นว่างไว้เนาะเราก็ยกเงินขึ้น5 บาทสาธุเด้อผู้ข้าให้ทาน5 บาทให้ผู้ข้าร่ำให้ผู้ข้ารวยให้ผู้ข้าถือเลขให้ผู้ข้าถือหวยให้ผู้ข้าได้ขึ้นสวรรค์เด้อปองรังแก็บ
เออ
น้ำมันแม่ตัว 5 บาทสิไปสวรรค์ สิ่งสาอยู่งานกาชาด 50 บาทจังขี่ได้ อันนี้ 5 บาทสิไปสวรรค์ จ้างกับบ่ฮอดเขาว่าแล้ว ข้าบ่ได้เกินความโพดอาตมา 5 บาทยังสิฮอดสวรรค์ เป็นสิ่งสาอยู่งานกาชาด 50 บาทจังขี่ได้ แต่ผู้นี้มันสิฮอดสวรรค์ได้ นั่นเป็นการบ่งบอก แต่มหาพุทธทาสเราบ่ว่าว่าจังใด บุญที่ทำในชาตินี้ ไม่ได้หวังในชาตินี้ ชาติต่อไปคำว่าไม่มี จะได้เกิดมีแก่ข้าพเจ้า เราจากเราตายเวียนว่ายตายเกิด เกิดมาเกิดเป็นน้องชายพระพุทธเจ้า คือลูกกษัตริย์ นั่นคือบุคคลที่มืดมาสว่างกลับ เรียกว่า ตโม โชติปรายโน โชติตมะปรายโน บางคนสว่างมามืดกลับ ก็มีผู้ใดเกิดมาเป็นคนร่ำรวย แต่บ่เคยเฮ็ดบุญจักเทื่อ ที่ว่าบุญได้ย้อนสร้างมาจากใด ถ้าบุญบ่มีสร้างอะไรมันก็บ่ได้ดอก ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมูหมากลายเป็นคน ยามบุญลงคนเป็นหมาน่าอัศจรรย์ ถ้าบุญมีเฮ็ดหยังน้อยๆ มันก็ได้ ถ้าบุญบ่มีมันบ่ได้ได สิมีสร้างไปที่วัดได้ประตูเจ้าของ มันต้องมีส่วนประกอบ มีบุญประกอบ มันจังสิได้ มีเงินบ่มีคำหุ้ม จานี้มือลอยเถื่อ มีคำบ่มีหิ่งห้อย ห้อยไว้กะบ่ฟัง จำไว้ คนสิมีเงินมีทองได้ปั๊บ มันต้องมีคำหุ้มก่อนจังสิได้ โบราณเพิ่นจะเปรียบ มีเงินบ่มีคำหุ้ม จานี้มือลอยเถื่อ มีคำบ่มีหิ่งห้อย ห้อยไว้กะบ่ฟัง คนเฮาถ้าบุญบ่มีปั๊บเป็นหยัง มันบ่เกิดแก่เฮาดอก นั่นเป็นการให้เราได้รู้จัก จั่งซั้นบางคนนี่เกิดมาเป็นคนร่ำรวย แต่ว่าบ่คิดว่าเจ้าของได้ย้อนบุญเก่า ก็บ่ค่อยสร้าง พ่อปู่ของนางวิสาขา มิคลเศรษฐี เกิดมาเป็นคนร่ำรวย แต่บ่คิดว่าเจ้าของร่ำรวยย้อนบุญเก่า นั่งกินข้าวอยู่ยามมื้อเช้า วิสาขาพัดเอาวีวีให้ปู่ข้างหลัง
มี
พุทธเจ้าบิณฑบาตผ่านมา นางออกไป นิมนต์ก่อนเด้อข้าน้อยผู้ข้ากำลังกินของเก่าอยู่ เศรษฐีจะให้บักอย่างแห้งมันต้องลง มันสิของเก่าใด ข้าวต้มฮ้อนสิตาย เป่าเกือบตาย จังกินได้ นางว่าจังใด รูปไม่หมายถึงกับข้าว แต่รูปหมายถึงบุญเก่า ขณะนี้พ่อกำลังกินบุญเก่า แต่พ่อไม่สร้างบุญใหม่ นั่นเป็นการเฮาก็คือกัน จั่งซั้นอย่าคิดว่าเจ้าของร่ำรวยเป็นบุญ บุญบ่มีจังร่ำรวย มาสร้าง แต่บางคนก็บ่สร้าง มันก็สว่างมืดๆ กลับ นั่นคือโชติตมะปรายโน โชติ โชติปรายโน บางคนสว่างมาสว่างกลับ บางคนเนี่ยเกิดมาร่ำรวยเพราะความสร้าง เขายิ่งมีเขายิ่งได้ คนโง่คนพาลไม่อยากทำบุญให้ทาน เพราะกลัวยากจน แต่บัณฑิตชนเขากลัวความยากจน เขาจึงทำบุญให้ทาน หลักในพุทธศาสนามันต้องมีส่วนประกอบกันทั้งสามอย่าง มีทาน มีศีล มีภาวนา นั่นคือกระบวนการบุญ กระบวนการของชีวิตของคนให้ทานเกิดมามีโภคทรัพย์ คนรักษาศีลเกิดมาหน้าตาสะสวย คนเจริญภาวนาเกิดมามีปัญญา นางวิสาขาเธอจึงมีครบทั้งสามอย่าง รูปสวยรวยทรัพย์ไม่นับวิชา เพราะบุญเก่าเรามันหลาย เฮาก็คือกันละ คนที่สร้างบุญเก่ามา เขาจะพอมีกินมีใช้ เฮารักษาศีล เฮาจะมีหน้าตาที่พองาม พอเบิ่งพอไปวัดไปวา เฮาเจริญภาวนาจะมีปัญญา นั่นเป็นการบอกเราเขาเบิ่งกัน มันต้องเริ่มจากการให้ทานก่อน บ่แม่นสิข้ามกันไปปั๊บ นี่เป็นการเฮาได้รู้จักคุณค่า จั่งซั้นเกิดมาสว่างมา เฮาต้องสว่างกลับ ก็คือทรัพย์อย่างมีคุณค่า มาให้ได้ประโยชน์ในการมา นี่คือบุญให้ทาน เอากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้มันได้เบิ่งแบบอย่างเรา เอาเราเป็นครูเฮาในการดำเนินชีวิต ดูแบบอย่างเอาหลักธรรม นี่เป็นการบ่งบอกให้ได้คุณค่า อย่ามามุทิตาแต่เรา มุทิตาเราต้องเบิ่งเรานำ เบิ่งคุณค่าที่มันเกิดขึ้น นั่นเป็นการบ่งบอก นี่คือส่วนที่สำคัญ มีเมตตาเป็นมาก ลูกหลานเป็นทาน มีอารมณ์ที่แจ่มใส สร้างอารมณ์เจ้าของให้มันแจ่มใส และจะมีอายุยืนยาว สร้างอารมณ์เจ้าของให้มันแจ่มใสเด้อ แม่ออกสู่ผู้สู่คน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีอายุยืนยาว อารมณ์ที่แจ่มใส คิดรู้จักให้อภัย ได้รู้จักให้พร อย่าทำตัวเป็นคนเจ้าแง่แสงงอน ก่อนหลับก่อนนอน สวดมนต์ไหว้พระ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลาน แล้วก็เตรียมตัวตาย จำไว้เด้อ คิดรู้จักให้อภัย ยามลูกใภ้ลูกเขย คนข้างเฮือนเฮ็ดผิด อภัยกันเป็น อย่าสิไปคิดหลาย นั่น คิดรู้จักให้อภัย ลูกเต้าผิด อภัยเขา พี่น้องผิด อภัยกัน แล้วสิมีความสุข นั่นคือคิดรู้จักให้อภัย ได้รู้จักให้พร ปีใหม่ลูกเต้ามา ได้หยังแน่ๆ ได้ขอนำเขาบ่ อาตมาถามแม่ออกบ้านไปดอก ยาย ลูกเต้ามาแต่กรุงเทพฯ ได้จักบาท บ่ได้ดอก เก็บขวดขายเอา กินของเก็บไปจนเมื่อกันแล้ว เก็บขวดขายเอา ได้ 150 บาท เขาว่า ขวดเบียร์กับขวดเหล้า เขาว่า โอ้ แม่นความเราเนาะ แม่ออก ยามมาข่อยยังปล่อย พ่อใหญ่กำลังเก็บขวดลูกไปขาย ก่อนกินเหล้ากองกินไป จั่งซั้นได้รู้จักให้พรแก่ลูกแก่หลาน เขาให้เงินปีใหม่ให้เสื้อผ้า ให้พรลูกหลายแน่นั่น
แม่นบ่
อย่าว่าให้พรบ่เป็น
บีม
ได้รู้จักให้พร อย่าทำตัวเป็นคนเจ้าแง่แสงงอน จำไว้เด้อแม่ออกเด้อ อย่าว่ากันเจ้าแง่แสงงอน บางคนกินแต่ว่าบ่ได้กิน บางคนเผ็ดก็ว่าเผ็ด บางคนข้าวแข็งก็ว่าข้าวแข็ง บัดยามบักหมากเพิ่นนั่นนะ แก่นคนนั่นนะ ฟันดังปักคนกินเสย บ่ปากคอคว่ำ ลูกเต้าหุงข้าวแข็ง หุงใต้ก็แข็งเนี่ย กูจะกินได้บ่ มันว่า
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
โอ้ย มีไฟออกแสงแป้งเป็น